ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นชมคำชมสุขทวี ทรัพย์จากผืนดิน สินจากนาที
ไป
มีสิทธิเสรีสันติครอ
ขึ้นเลย
งเมือง
โอเคไป ไป โอเคค่ะขึ้น ไปเลยต่อนิดนึง ปั๊บไปพลิกหน้าก่อนดึง ไปค่ะไปลุกปึ๊บหมุนพร้อมกันก่อนย่อตัวลงลูกแล้วมุดขึ้นเลย อย่าอย่าวิ่งขึ้นได้แล้วลูกสาวเราไป ปั๊บหัวเอียงไว้หมุน ขึ้น
ยัง
อันนี้นั่งเลยไหมคะลูก
ครูให้นั่งตอนนี้ค่ะ ครูให้นั่งอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเหรอคะโอเคค่ะไปค่ะ อ่าจะมึนๆกันเล็กน้อยอ้าวไปหมุน อ้าวลง มันจะต้องมีนิดนึงกลัวกลัวกลัวไม่ออกอ้าวไปปั๊บวิ่ง วิ่งเลยค่ะ ขึ้นมาขึ้นมาปั๊บเตรียมตัวพยายามคิดกันหน่อยอันเนี้ยหนูพยายามคิดกันนิดนึงเออเพื่อที่จะให้มันบานออกได้ไปออก ปั๊บ หัวยังไหนเออดึงกลับ ปั๊บขึ้นมือซอยเลย ปั๊บจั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 บเลยค่ะวายโอ้คนลุกอีกแล้วแถวตรงจับไม่ยอมจับมือกันด้วยเหมือนขยงอ้าวปุ๊บไม่นั่งสักทีรออะไรแล้วป้าปุ๊บ ได้ยัง ยัง พี่นะ